สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้ สาวเจ้ยมาสอดแพแวอยู่สตึก อยู่บ้านอ้ายใหญ่เด้อค่ะพี่น้องมื้อนี้สาวเจ้ย มาเยี่ยมพ่ออยู่อำเภอเมือง บุรีรัมย์ อำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์ อยู่บ้านสวายสอก็เลยแวะทางแบบว่าทางไปผ่านหน้าบ้านอ้ายเชิดพอดีค่ะพี่น้อง ทางไปบ้านพ่อนี่ ผ่านบ้านอ้ายเชิดพอดี บ้านอ้ายเชิดเอื้อยจิ๋ม ก็เลยแวะมาหาเพิ่นขากลับค่ะ ตอนแรกคุยกันไว้ละแหละ พอดีว่า ไปเยี่ยมพ่อมาแล้วกะ เลยแวะกลับบ้านอ้าย พาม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  มายามใดยามนั้นมาเฮือนอ้ายเอื้อยซ้ำมาเฮือนเจ้าของเลย โอ้ยเฮ็ดหยังละวุ่นละเวียเลยลูกมานั่งถ่าก่อนล่ะป้านน่ะนี่ โอ้ยอ้ายกินน้ำเก๊กฮวยนะ สวัสดีค่ะครัวอีสานบ้านทุ่งค่ะ อ่ะลูกชาย เออ มานำ
น้ำลำไย
น้ำลำไย
ไปหาบ่ได้ไปหา
บ่ได้ไปหา
มาหาคือเก่า
แวะมาหากับพระผ่านทางเฮ็ดอีหยังต้อนรับเอื้อยโอ้ยขอบคุณค่ะ
ย่างกุ้งตำบักหุ่ง
จาก ย่างกุ้งประเทศจีนเด้
แม่น
เออ
ย่างกุ้งตำบักหุ่งว่านี่
นี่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  อันอีหยังเกาะ
ต้มดัง
ข้าวต้มดังไข่ต้มเมื่อเช้าเอื้อยเล่าเฮ็ดบุญ
เฮ็ดบุญ
เฮ็ดบุญอีหยังดอกเฮ็ดบุญ
หาพี่หาตาหายาย
เออเฮ็ดบุญ100 วันบ่ฮึเฮ็ดอัน
บ่เฮ็ดบุญหาเพิ่นซื่อๆสังฆทานบุญสังฆทาน
อ๋อเฮ็ดบุญหา นะ เอื้อยตำส้มบักหุ่งมื้อนี้วันหยุด พอลูกเขาก็มานำพาไป เป็น <laughs> มาซอยเอื้อยย่างกุ้ง
พ่อน้องกายมา
พ่อน้องกายมานำ ให้ขับรถให้ทางไกล เอาถึงกับบ่ไกลปานใด
ไปเยี่ยมพ่อเนาะ
นี่ค่ะ แดดดีเนาะเอื้อย น้ำลายแตก ใส่ปลาแดกตอนนำ
ปลาแดกตอน
นี่กินข้าวแลงไปเลยได้นี่สิแล้วแต่เฮือนเอื้อยไปเลยได้นี่
เออ แลงเลยแล้ว
อืม กินหลายโพด
โอ้เวลาสมบ่
ส้มตำฝีมือเอื้อย เอื้อยจิ๋ม เอ๊ะผู้ใดวะนี่บ่ได้เห็นกันดนปานใดไตตัน ไตตันครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับสิลูก เอามา เออเอามาให้ยาเอามาให้ยาเอามาให้ยาเจย <laughs> เป็นยาละเด้อยู่ฝ่ายเอื้อยฝ่ายอ้ายเด้ก็ตกเป็นยาสวัสดีครับ เอาอีกบ่เอาอีกบ่เอาหม่ำอีกบ่ โบเบหมดยัง หมดยัง เบเบเบหมดแล้วหลานไอเชิดเอื้อยจิ๋ม ลูกไก่ประเดิมก่อนป้าว่าซีมเลยเลยลูก แซ่บบ่ลูก
ใช่ครับผม
แกะระบ่อีกุ้ง วี่แน่แมงวันวี่แน่ กินเลย ลำไยก็ขัวกบเนาะ
ลำไยแก่แข็งโอ้ลำไย เกินนี่ครับ
น้ำลำไยตุ่มน้ำลำไยไอ้หยังก่อเขามักหม
เออลำไย
เก๊กฮวยกำลังจะเรียกเก๊กฮวย
ก็มัก
น้ำลำไยมัก
ลำไยมัก
ลำไยมัก ก็ขวบกบเข้ากันครับ
น้ำเปล่า กินน้ำลำไยก็ขัวกบเขากันดีค่ะติ แซ่บ เป็นจะได้ลูกอิ่ม
อิ่มแล้ว
ครับ
มาบ้านลุงเฉิดนี่อันนี้เลย ลูกไก่ประทับใจเลย
อ
<laughs> ก็ลุงเฉิดิ่ปลาจิ๋ม
มอิ่มเลย
อิ่มจนแก้มย่อยจนตาสิแล้ว
อิ่มแห้ง ง่วงบ่ง่วงบ่ ฮะ
ก็ซึ้งๆแน่อยู่
ซึมซึม
ซึม
<laughs> ซึมๆแบบอยากนอนก็กินข้าวแล้วก็กินยา
นอนหมองใดนอนบ่ฮะ ไปนอนอยู่งานบ่ล่ะ
นอนอยู่เรือนเดียวตอนเดียว
กินยาหิวนอนเลย
แม่น
กินอะไรหิวนอนเนาะ
แม่น กินยาก่อนนอนนะ กินแบบอิ่มแห้งอิ่มเด้
อิ่มน้ำอิ่มน้ำ
ท้องอึ่งน้ำตาอย่าง
แม่น
อืม ของตึง
แกะมา แกะมาแกะ อุ้ยหัวมันน่ะนี่ตัวนี้เสือ
มันมัน
แม่นหัวมีอหยังมันเหือไข่
มันมัน
แดงๆ
มันกุ้ง
โอ้ยได้กิน
เอาเอา
แนวหลายๆ ปุ่นแลสิได้มาอีกรอบกาตอนหากบ
เอาคงง่ายเนาะ
มีด่วน
แม่นจ้ะยังสิโดน <laughs> อย่าสิว่าได้เอื้อยไอ้
นานเกิน
ไอ้
หืม
คือสิโดนนะบัดสิอาทิตย์หน้าแผ่ๆมาบัดสิห่วยมันทุกข์ขึ้นมาดูเอาแถม
เว้าถึงคือน้ำคือน้ำเด้
เออ
คือน้ำอีหลี
เออ
คือน้ำว่าอันอยู่ผู้เดียวแหม
ตอนที่อันนี้แม่นบ่
มีปัญหาบางหันเนาะ
มีปัญหา
บ่ลูกกับเขาโรงพยาบาล
อืม
<coughs> พอดีเห็นท่านนี้มาเออดีใจ
อ่า
อีหลีจ้ะ
อ่า
ที่ตอนบอกอยู่หั่นน่ะดีใจเลยแบบ
ดีอายแบบดีใจนี่
อืม
อืม
เลยอายแบบงงแบบแล้วก็ดึงดีใจนำ เออ
มีหมู่เว้าหมู่อันนี้แหละหมู่ปรึกษาหมู่หยังแล้ว
มีหมูป่าหมู
กับคนมันเคยไปเคยมานำกันเนาะมัน
บางหันบางลูกเขาโรงพยาบาลเฮาคือว่าอู้ย
ก็ห่วงกันแหม บอกเรื่องนี่แหมห่วงน้องเขานี่แหม
เขาคือสิซีเรียสแฮงเครียดแฮงจังซี้
อืม ดีหรอ
เออ
ดีหรอเลย
ตอนลูกเป็นแหม
อืม
เขาก็ดีขึ้นบ่เป็นหยังดอก
ก็คือ ก็คือเห็นหัวอกเฮาเนาะผู้เป็นแม่เนาะ
บอกว่ากันใครอยู่ด้วยกันมรสุม
อืม
สารพัด
อืม
ก็มีทางบอก
ทำสกู๊ปได้เลยนะตอนนั้น
จ้ะ
กระตุกชีวิตบ่
ครับมรสุม ผมวิ่งไปมาจากตัวเมือง
มรสุม
ผมวิ่งจากสนมมาสแกนหน้าที่เมืองแล้วผมก็วิ่งกลับไป
มาหาลูก
มาเปลี่ยนให้เขากลับบ้านเพราะว่าคืนนั้นนะเขาไม่ได้กลับบ้านเลย แล้วน้ำ
มาหาหลวงมาเกลือหมา
ตื่นตั้งแต่ ตี 2ตี 3
บ่ได้นอนมือคืน
ทีนี้เขาก็ไปกับลูกเขา คือลูกเขาไปที่รัตนะ
อืม
ไปกลับเขาไม่ได้นอนเลย
บ่ได้นอนยางนี่ลอยเลยเอ่ยแบบคือตัวคนตัวลอยไหม
แล้วผมเช้าผม คือลางานลาเลยไม่ได้ใช่ไหมครับผมก็ต้องไปสแกนหน้าทีนี้ผมมีเวลา
อืม
สแกนหน้าที่ตัวเมืองแล้วผมก็วิ่งกลับมาเปลี่ยนให้เขากลับไปบ้าน เพื่อที่จะมาทำธุระที่บ้าน เพราะว่าตอนนั้นลูกอยู่คนเดียวไม่ได้
แลนไปแลนมา
ครับ แล้วพอเขากลับเขาก็เอารถผมไปเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วก็ไปทำธุระที่บ้าน อันนี้เขากลับมาเที่ยงผมก็ไปอาบน้ำผมก็วิ่งกลับไปในเมือง
อืม
ปอกง่ายแท้
ไม่ใช่
หืม
ให้ปอกมาให้ไม่ได้ให้กินทั้งเปลือก
เหรอ เอาชิบหายแล้ว เอา ก็นึกว่าจะเนาะโอ้ย
กินน้ำเปลือกเลยบ่
มันมาเออ
เขินเขินละวะเขินละวะ
กินทั้งเปลือก
ไม่ปกติชอบยัดเยียดไงเอา
ต้องแกะตัวแกะต้องเก่ง
เอาหมดเลย
อืมเอ้าแล้วก็บ่บอกว่าแกะให้แน่เด้อก็บ่
ถึงแล้ว
เออ
ว่าซ้ำนะ
อืม ใจหัวหรอ
ขอบคุณครับ
ก็ว่าป้านเพื่อนกัน
อืม อืมเพชรหยังหนอ
ได้ขิงเด้
เฮ็ดบ่ตีกันเฮ็ด
ไม่ปลาพริก
เพชรขิงนะบางทีปลอม
เอาแก้วขิง
แต่พริกไทยนี่เพชรคือกันได้
ครับ
พริกไทยดำเนาะ
พริกไทย ดำ
พริกไทยนี่เผ็ดเข้าอันนี้เลยนะ
เพชรล้นเนาะ
เขาลิ้นเขาคอ
เข้าลิ้นเข้าคอ
อืม
แต่ว่าทางใต้เขาส่วนมากเขาจะใส่พวก
อหย่างปลาแดก
ปลาแดกแซ่บ
อะไรพวกนั้นของป่า
อืม
ๆแดกก็ใส่ซีอิ๊ว
เอาไว้หั่นละเอื้อย
มันจะดับคาวดับอะไร
แม่น
พอกินแล้วมันกินพวกกระเบนพวกอะไรพวกนี้ผัดกระเบนเนี่ยต้องโขลกพริกไทยใส่ด้วย
ผัดกระเบนแซ่บ
ไปดู หลายปีจนลืม มีพักหนึ่งผมลืมไม่กินกบเลยเพราะว่าเราขับรถเนาะเราไม่ได้ลงมาเนี่ยได้อะไรกินก็กินนั้นกินไปกินมาทีนี้เราชิน
ส่วนนาย
เคยไปอยู่ภาคใต้ก็เคยไป
ผมนะ ไปครับไปอยู่หนึ่ง
ออกตรงหน้าต่าง
ไปหากินอันนี้อะไรอ่ะพูดก่อนอันนี้
แม่น
เอาแกะ
อะไร
เออน้อง
อันน้อง
โอเค
หวัดดี
สาวก็ยัง
สวัสดีครับสวัสดีครับ
จ้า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 
น้องสาว
เอาเข้ามาดิตักตัง
น้องสาวเอ๋ยจิ้มนะโอ้
เออ
ที่ว่าเขาโรงพยาบาลบ่อืม
เออ ให้คีโมจบ
อยู่ดีมีแห้งสุขภาพร่างกายแข็งแรง
แปดเทื่อแล้วอืม
อืม
เหลือสายแสง
บ่
อืม
กินกุ้งเหรอแก
คือได้ข้าวผัดผู้ได้ผัด
มา
แกละผัดบ่ว่าให้ตันนะ
เอาบอก นี่กุ้งบอล กินบ่ได้
กินกินไหนสิแต่ว่า
กินแต่ไข่ต้ม
ไข่ต้มก็กินแต่ไข่ขาวมันบ่
โอ้
กินผักสดสดสดกินไหนอยู่
กินสุดจ่อยนี่แหละกุ้งสดนี่
สดบ่
กุ้งสดเต็มต้องเด้งต้อง
กุ้งเต้นต้องเด้งได้มากินว่ะ
ครับ
เนี่ยมันกินรอ
ปุ่นอันนี้ไว้อยู่นี่ขอบไปอยู่
เอาไปกินเอาไปกิน
กลางไหมลูกเอาไหมลูกแก
กินนี่อู้จนจะหลับแล้วนะลูกข่อยแบบว่าอิ่มแห้งอ่ะ ตามตาม แล้วเลือดน่าเรียนบ่
อืม
ตามหลับปะ
เอาบอลห่อ เอาบอลห่อ
กุ้ง กิโล
กินเขาก็จนอิ่มจนมืด มาที่นี่สิมา
โลละเท่าไหร่น้อย
จับฮะ กินเขาก็จนอิ่มจนมืดเลยสิมานี่ เอาของฝากอายอีก อายหาต่อใหม่เด้อ ต่อใหม่เด้อ
กบจะตัวใหญ่
ไข่
ปกติโลละ300เลย ตัว
นี่
เก็บ
อุ้ยแก็บ
เก็บทุ่มเนาะ
มีแต่เอาทมๆเลย เออ ให้สาวเจไปกินด้วยพี่น้อง
ขอบคุณค่ะ
บ้านสาวเจไม่แต่กินขาด
ว้าวคือ
ใช่ โอ้ยเห็นแมงบ่ได้เลยคันว่ามีแต่ขี้กันขากนี่แมงที่บินอยู่นี่
เออ
เอ้า
ขับใส่ใหญ่ๆเลยนี่
อ้ายสิจับให้เบิดนะ
ให้เบิดแล้วเอาไว้เห็นหยังอุ้ย เอาจับจับจับปั๊บ
อืมเอา
เออ มันก็บ่จักโตดอกอยู่นี่
ประมาณโลกลัวผุนหวาคือ
แต่มันตัวใหญ่
ขอบคุณค่ะขอบคุณ
ไปกิน
น้ำใจจากอ้ายเอื้อยหลาย ๆ เด้อค่ะ เบิ่งแย่งแบ่งปันกันคือเก่าบ่ถอดบ่ถิ่ม เรามีแต่สิต้ม <laughs> คำมือ
กบตัวใหญ่
ปาดบักอย่างหลายๆขอบคุณ
เอาไปป่น
ๆเออตัวใหญ่
ค่ะขอบคุณเอื้อยอ้ายอีกเทื่อนึง
ห่อหมกแล้วก็
เอามาส่งอีกนะ อย่าบอกนะว่าให้ห่อหมกแล้วเอามาส่งอีก
ห่อหมกมาส่งกันเด้อ อันนี้
<laughs> ขอบคุณค่ะขอบคุณหลายๆอ่ะ
กบ งามๆ
เดี๋ยวสิเอาน้ำเก๊กฮวยมาฝาก
เดี๋ยวเราเฮ็ดไปให้เรากิน
ฝากตาโดยน้ำจักโตสองโตลูกสาวเราเฮ็ดเป็นอยู่
เนี่ย
แม่น สิออมหรือสิป่นสิลาบจังซี่ก็ได้อ่ะโอเค ขอบคุณหลาย ๆ ค่ะพ้อกันเทื่อหน้าเด้ออ้ายเด้อเอื้อยนำขอบคุณหลาย ๆ ค่ะ ไปแล้ว